สนับสนุนโดย โตโยต้า ถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย คิดเปลี่ยนโลกกับภารกิจพิเศษที่พิธีกรทั้งสามของเราต้องกลายมาเป็นผู้ที่ต้องมาปฏิบัติภารกิจซะเอง หลังจากที่คุณจุ๋ยพิธีกรสาวของเราได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีแล้ว ก็ถึงคิวพิธีกรชายทั้งสองแล้วนะครับ ที่จะต้องมาปฏิบัติภารกิจของพวกเขาให้สำเร็จเหมือนกัน เรามาเริ่มที่คุณท็อปกันก่อนดีกว่า กับภารกิจเปลี่ยนความคิดของคุณเพื่อริเริ่มลงมือทำมาดูกันสิว่าคุณท็อปจะลงมือทำภารกิจของเขาอย่างไร
ข้อที่หนึ่ง ผมต้องประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดใดก็ได้ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อที่สอง ต้องเปิดหมวกเล่นดนตรีชิ้นนี้เปิดหมวกด้วยเหรอ ทำอะไรดี เอาอย่างนี้ผมว่า ผมมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่รู้จักคือนอกจากจะหน้าตาน่ารักเสียงดีแล้วน้องจบ กราฟิกด้วยก็น่าจะพอมาช่วยกันทำหรือช่วยกันคิดอะไรได้บ้าง
ในช่วงที่คุณท็อปกำลังรอน้องสาวที่จะมาช่วยทำภารกิจอยู่นั้น คุณจุ๋ยกับคุณโกะก็กำลังใช้เวลาในการเดินทางไปทำภารกิจอีกที่หนึ่งเหมือนกันครับ
โอ้ยสวัสดีครับ คือพี่คิดไม่ออกอะแป้งโกะว่าจะทำอะไรดีต้องให้แป้งโกะมาช่วยภารกิจของพี่นะคือ
อ่ะ
พี่ต้อง นำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์แล้วต้องนำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปช่วยเหลือสังคมอีกใช่ไหม
อ๋อ นี่ไงประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดใดก็ได้
พี่ท็อปอะเคย ทำไอ้นี่อยู่ ทำอีโคเลเล่
เหมาะเจาะ
เอาอีโคเลเล่มาไหมเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดด้วย
ใช่ ก็ลองดูเราจะได้แบบ
เนาะ
นั่งประดงประดิษฐ์อะไรให้มันน่ารักได้ด้วยในเวลาจำกัด
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นไปดีดไป
อ๋อ โอเค
อืม
ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ประมาณ สองสามปีมานี้หลายๆคนให้ความสนใจโดยเฉพาะวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะฮิตมากไปไหนก็มีแต่คนเล่น
อืม ผมดีไซน์เครื่องดนตรีมาหนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชมครับชื่อว่า Eco Lele โดยเราก็ปรับมาจากอูคูเลเล่นี่แหละ
ไหนขอ ชมหน่อยสิคะว่ามันเป็นยังไง
ได้เลย
ได้ยินชื่อมานานละ
ได้เลยนี่ อันนี้คือ Eco Lele
ยอดมัน eco จริงด้วย
eco ไหม
เพราะมันมีแค่ไม้หนึ่งอันหนึ่งท่อนเท่านั้น
อืม ใช่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนให้ให้แป้งฟังแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รู้จักมันมากขึ้นนะฮะนี่คือ
โอเค
eco เลเล่ก็เป็นคำว่า eco บวกอูคูเลเล่ คือเดิมเนี่ยอูคูเลเล่ต้องใช้ไม้ในการทำ body
อืม ค่ะ
ก็คือ
ใช่ค่อนข้างเยอะเลยด้วย
ตรงนี้เนาะพอเวลาเปลี่ยนเป็นอีโคเลเล่เราลดการใช้ไม้ลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
อืมมันก็จะไม่ต้องมีตัว body เยอะแล้ว
อ่าฮะใช่
แต่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังมีอีกอันนึงคือจะเป็นจะเป็นตัวส่วนตกแต่งที่ทำให้รู้ว่าอีโคเลเล่อันเนี้ยมันเป็นของเราคนเดียว
ค่ะ อืม
เออ
ซึ่งมันคือ
มันคือ body กระดาษ
body กระดาษคือส่วนสำคัญที่จะทำให้อีโคเลเล่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวแปลกแตกต่าง แล้วก็ไม่ซ้ำใครขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละคน เหมือนกับผลงานของศิลปิน ทั้งคุณลุลาคุณสิงโตนำโชค ก็ดีไซน์ออกมาเก๋ขนาดนี้ เรียกได้ว่ามีชิ้นเดียวในโลกแน่ๆละครับ ว่าแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่ม เอาเป็นว่าเราไปช่วยคุณท็อปและน้องแป้งโกะหาวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำอีโคเลเล่กันก่อนดีกว่านะครับ
จริงๆอย่างนี้น่าจะใช้ได้นะคะเล็กไปไหม ลองลองดูไหมเอามาเจาะรู
ได้ เออจริงๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ
ก็ได้นะแต่ต้องว่าสำรอง
ละ
หาสำรองเพิ่มเพิ่มไหมสองสามอันมีไหมอันนี้ไหมใหญ่
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิต เออเออ
ใหญ่ดีนะคะ
โอ้วันนี้เนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเอา body ใหญ่ขนาดไหน
ใช่ก็เนี่ยแหละมีลังไว้สองอันอุ่นใจละ
ในช่วงที่ น้องแป้งโกะกำลังวาดลายอยู่แล้วผมกำลังตัดกระดาษอยู่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่อยากจะสื่อสารให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะจริงๆเรื่องการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมอะครับมันไม่ได้มีแค่การใช้เศษวัสดุอย่างเดียวแต่เราควรจะมองทั้งวงจรของมันเลยตั้งแต่เริ่มต้นวัตถุดิบได้มาจากแหล่งไหนเราสามารถที่จะลดการใช้วัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางไหม รวมถึงการขนส่ง การขนส่งถ้าเกิดเรา มีแหล่งวัตถุดิบที่มันอยู่ใกล้แล้วสามารถที่จะขนส่งได้ใกล้ๆ หรือว่าการออกแบบที่มันทำให้ชิ้นเล็กลงขนส่งได้ทีนึงได้มากขึ้นมันก็จะทำให้ไม่เกิดมลพิษในอากาศไม่เปลืองน้ำมัน การผลิตแน่นอนการใช้งานที่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นใช้ของให้มันคุ้มค่าอันนี้สามารถที่จะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมได้สุดท้ายก็คือในเรื่องของ พอเวลาเราใช้ของแล้วอะ การใช้งานกับคุณสมบัติเด่นมันหมดไปเราจะเอาของชิ้นนั้นไปทำอะไรต่อ คือเหมือนกับว่าตายแล้วไปไหนต่ออย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็จะเป็นวงจรทั้งหมดที่เราควรจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม มาทำมันต่อ อ่ะ
ประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อย
โอเคค่ะมา ไม่รู้จะ work ไหม <laughs> ไม่สัญญาว่าจะสวย
work สิต้อง work อ๋ออย่าลืมนะว่า
ว่าเดี๋ยวค่ะ
เวลาทาบลงไป ใช่
อ่า
มันจะไม่เห็นตรงกลาง
โอเคได้งั้นเดี๋ยว
มันจะเห็นซ้ายขวา
ขอวัดนิดนึงเนาะ
ได้เลย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับ body อีโคเลเล่ของน้องแป้งโกะช่วงหน้าเรามาดูกันซิว่าจะออกมาหน้าตายังไง แต่ตอนนี้เราไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่ห่วงใยโลกสังคม และก็สิ่งแวดล้อมกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแอนมาอยู่ที่โชว์รูมแห่งใหม่ของ โตโยต้า ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยโชว์รูมแห่งนี้นะคะ ได้เปิดดำเนินงานภายใต้มาตรฐาน Eco Dealership Outlet นะคะ ที่ทาง โตโยต้า ได้เข้าร่วมกับสถาบันอาคารเขียวไทย ในการออกแบบและก่อสร้างอาคารเพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนมากขึ้นค่ะ การดำเนินงานของ โตโยต้า ได้กำหนดให้ผู้แทนจำหน่ายและศูนย์บริการทุกแห่งทั่วประเทศ มีการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง อันเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กร จึงได้จัดทำโครงการ Eco Dealership Outlet ขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับและต่อยอดการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัทคู่ค้าให้ดียิ่งขึ้น ในด้านการดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด การลดการใช้ทรัพยากรไปพร้อมๆกับการดูแลสิ่งแวดล้อม จุดแรกที่เราจะพามาดูกันนะคะ นั่นก็คือการออกแบบอาคารของที่นี่ค่ะ ซึ่งเขาจะเน้นการออกแบบอาคารนะคะ ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก และอยู่สบายโดยวิถีทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือการพึ่งพาทิศทางของลมและแสงแดดนั่นเองค่ะ และเขานะคะยังเว้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ร่มเงาแก่ตัวอาคารนะคะ เรามาดูกันต่อที่การบริหารจัดการน้ำกันนะคะ ที่นี่เขาจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักค่ะ นั่นก็คือการลดการใช้น้ำ เขาจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถประหยัดน้ำได้ และการใช้น้ำจากแหล่งน้ำทดแทน ก็ยังมีการจัดทำบ่อปิดค่ะ เพื่อรองรับน้ำฝนเอาไว้ใช้ อีกหนึ่งจุดนะคะที่ให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย นั่นก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ วิธีการจะช่วยประหยัดพลังงานลงนะคะ นั่นก็คือการเลือกเครื่องปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง และเลือกใช้ความสว่างให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ เรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถทนความร้อนได้สูง ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาได้ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผนังกระจกโลอีค่ะ ที่มีความสามารถในการสะท้อนรังสีความร้อนออกจากตัวอาคารไปได้ หรือแม้กระทั่งหลังคาค่ะ ที่เขาใช้แบบที่มีฉนวนกันความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารค่ะ และจุดสำคัญนะคะที่ทำให้ที่นี่เนี่ยเป็น Eco Dealership Outlet อย่างสมบูรณ์ก็คือการจัดการคุณภาพอากาศภายในตัวอาคาร โดยป้องกันมลภาวะจากภายนอกอาคารเข้าสู่ในอาคารนะคะ โดยมีการทำระบบประตูสองชั้นสำหรับทางเข้าออกหลักของที่นี่ค่ะ อยากทราบถึงที่มาของโครงการ Eco Dealership Outlet หน่อยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์ต้องการบูรณาการความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศในการก่อสร้างโชว์รูมที่อนุรักษ์พลังงานและก็รักษาสิ่งแวดล้อม
โครงการ Eco Dealership Outlet นะคะ นับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของ Toyota ที่จะส่งความสุขแก่สังคมไทย เนื่องในโอกาสดำเนินงานครบ ห้าสิบ ปี ซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ เพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ห้าสิบ ปี Toyota ร่วมทางตลอดมา เคียงข้างตลอดไป
สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย คิดเปลี่ยนโลกกับภารกิจพิเศษที่พิธีกรทั้งสามของเราต้องกลายมาเป็นผู้ที่ต้องมาปฏิบัติภารกิจซะเอง หลังจากที่คุณจุ๋ยพิธีกรสาวของเราได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีแล้ว ก็ถึงคิวพิธีกรชายทั้งสองแล้วนะครับ ที่จะต้องมาปฏิบัติภารกิจของพวกเขาให้สำเร็จเหมือนกัน เรามาเริ่มที่คุณท็อปกันก่อนดีกว่า กับภารกิจเปลี่ยนความคิดของคุณเพื่อริเริ่มลงมือทำมาดูกันสิว่าคุณท็อปจะลงมือทำภารกิจของเขาอย่างไร
ข้อที่หนึ่ง ผมต้องประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดใดก็ได้ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อที่สอง ต้องเปิดหมวกเล่นดนตรีชิ้นนี้เปิดหมวกด้วยเหรอ ทำอะไรดี เอาอย่างนี้ผมว่า ผมมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่รู้จักคือนอกจากจะหน้าตาน่ารักเสียงดีแล้วน้องจบ กราฟิกด้วยก็น่าจะพอมาช่วยกันทำหรือช่วยกันคิดอะไรได้บ้าง
ในช่วงที่คุณท็อปกำลังรอน้องสาวที่จะมาช่วยทำภารกิจอยู่นั้น คุณจุ๋ยกับคุณโกะก็กำลังใช้เวลาในการเดินทางไปทำภารกิจอีกที่หนึ่งเหมือนกันครับ
โอ้ยสวัสดีครับ คือพี่คิดไม่ออกอะแป้งโกะว่าจะทำอะไรดีต้องให้แป้งโกะมาช่วยภารกิจของพี่นะคือ
อ่ะ
พี่ต้อง นำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์แล้วต้องนำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปช่วยเหลือสังคมอีกใช่ไหม
อ๋อ นี่ไงประดิษฐ์เครื่องดนตรีชนิดใดก็ได้
พี่ท็อปอะเคย ทำไอ้นี่อยู่ ทำอีโคเลเล่
เหมาะเจาะ
เอาอีโคเลเล่มาไหมเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดด้วย
ใช่ ก็ลองดูเราจะได้แบบ
เนาะ
นั่งประดงประดิษฐ์อะไรให้มันน่ารักได้ด้วยในเวลาจำกัด
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นไปดีดไป
อ๋อ โอเค
อืม
ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ประมาณ สองสามปีมานี้หลายๆคนให้ความสนใจโดยเฉพาะวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะฮิตมากไปไหนก็มีแต่คนเล่น
อืม ผมดีไซน์เครื่องดนตรีมาหนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชมครับชื่อว่า Eco Lele โดยเราก็ปรับมาจากอูคูเลเล่นี่แหละ
ไหนขอ ชมหน่อยสิคะว่ามันเป็นยังไง
ได้เลย
ได้ยินชื่อมานานละ
ได้เลยนี่ อันนี้คือ Eco Lele
ยอดมัน eco จริงด้วย
eco ไหม
เพราะมันมีแค่ไม้หนึ่งอันหนึ่งท่อนเท่านั้น
อืม ใช่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนให้ให้แป้งฟังแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รู้จักมันมากขึ้นนะฮะนี่คือ
โอเค
eco lele ก็เป็นคำว่า eco บวกอูคูเลเล่ คือเดิมเนี่ยอูคูเลเล่ต้องใช้ไม้ในการทำ body
อืม ค่ะ
ก็คือ
ใช่ค่อนข้างเยอะเลยด้วย
ตรงนี้เนาะพอเวลาเปลี่ยนเป็นอีโคเลเล่เราลดการใช้ไม้ลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
อืมมันก็จะไม่ต้องมีตัว body เยอะแล้ว
อ่าฮะใช่
แต่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังมีอีกอันนึงคือจะเป็นจะเป็นตัวส่วนตกแต่งที่ทำให้รู้ว่าอีโคเลเล่อันเนี้ยมันเป็นของเราคนเดียว
ค่ะ อืม
เออ
ซึ่งมันคือ
มันคือ body กระดาษ
body กระดาษคือส่วนสำคัญที่จะทำให้อีโคเลเล่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวแปลกแตกต่าง แล้วก็ไม่ซ้ำใครขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละคน เหมือนกับผลงานของศิลปิน ทั้งคุณลุลา คุณสิงโตนำโชค ก็ดีไซน์ออกมาเก๋ขนาดนี้ เรียกได้ว่ามีชิ้นเดียวในโลกแน่ๆละครับ ว่าแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่ม เอาเป็นว่าเราไปช่วยคุณท็อปและน้องแป้งโกะหาวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำอีโคเลเล่กันก่อนดีกว่านะครับ
จริงๆอย่างนี้น่าจะใช้ได้นะคะ เล็กไปไหม ลองลองดูไหมเอามาเจาะรู
ได้ เออจริงๆอย่างนี้ก็ใช้ได้นะ
ก็ได้นะแต่ต้องว่าสำรอง
ละ
หาสำรองเพิ่มเพิ่มไหมสองสามอันมีไหมอันนี้ไหมใหญ่
ได้เป็นประสบการณ์ชีวิต เออเออ
ใหญ่ดีนะคะ
โอ้อันนี้เนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเอา body ใหญ่ขนาดไหน
ใช่ก็เนี่ยแหละมีลังไว้สองอันอุ่นใจละ
ในช่วงที่ น้องแป้งโกะกำลังวาดลายอยู่แล้วผมกำลังตัดกระดาษอยู่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่อยากจะสื่อสารให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะจริงๆเรื่องการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมอะครับมันไม่ได้มีแค่การใช้เศษวัสดุอย่างเดียวแต่เราควรจะมองทั้งวงจรของมันเลยตั้งแต่เริ่มต้นวัตถุดิบได้มาจากแหล่งไหนเราสามารถที่จะลดการใช้วัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางไหม รวมถึงการขนส่ง การขนส่งถ้าเกิดเรา มีแหล่งวัตถุดิบที่มันอยู่ใกล้แล้วสามารถที่จะขนส่งได้ใกล้ๆ หรือว่าการออกแบบที่มันทำให้ชิ้นเล็กลงขนส่งได้ทีนึงได้มากขึ้นมันก็จะทำให้ไม่เกิดมลพิษในอากาศไม่เปลืองน้ำมัน การผลิตแน่นอนการใช้งานที่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นใช้ของให้มันคุ้มค่าอันนี้สามารถที่จะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมได้สุดท้ายก็คือในเรื่องของ พอเวลาเราใช้ของแล้วอะ การใช้งานกับคุณสมบัติเด่นมันหมดไปเราจะเอาของชิ้นนั้นไปทำอะไรต่อ คือเหมือนกับว่าตายแล้วไปไหนต่ออย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็จะเป็นวงจรทั้งหมดที่เราควรจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม มาทำมันต่อ อ่ะ
ประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อย
โอเคค่ะมา ไม่รู้จะ work ไหม <laughs> ไม่สัญญาว่าจะสวย
work สิต้อง work อ๋ออย่าลืมนะว่า
ว่าเดี๋ยวค่ะ
เวลาทาบลงไป ใช่มันจะไม่เห็นตรงกลาง
อ่า โอเคได้งั้นเดี๋ยว
มันจะเห็นซ้ายขวา
ขอวัดนิดนึงเนาะ
ได้เลย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับ body อีโคเลเล่ของน้องแป้งโกะช่วงหน้าเรามาดูกันซิว่าจะออกมาหน้าตายังไง แต่ตอนนี้เราไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่ห่วงใยโลกสังคม และก็สิ่งแวดล้อมกันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแอนมาอยู่ที่โชว์รูมแห่งใหม่ของ โตโยต้าที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยโชว์รูมแห่งนี้นะคะ ได้เปิดดำเนินงานภายใต้มาตรฐาน Eco Dealership Outlet นะคะ ที่ทาง โตโยต้าได้เข้าร่วมกับสถาบันอาคารเขียวไทย ในการออกแบบและก่อสร้างอาคารเพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนมากขึ้นค่ะ การดำเนินงานของ โตโยต้าได้กำหนดให้ผู้แทนจำหน่ายและศูนย์บริการทุกแห่งทั่วประเทศ มีการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง อันเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กร จึงได้จัดทำโครงการ Eco Dealership Outlet ขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับและต่อยอดการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัทคู่ค้าให้ดียิ่งขึ้น ในด้านการดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด การลดการใช้ทรัพยากรไปพร้อมๆกับการดูแลสิ่งแวดล้อม จุดแรกที่เราจะพามาดูกันนะคะ นั่นก็คือการออกแบบอาคารของที่นี่ค่ะ ซึ่งเขาจะเน้นการออกแบบอาคารนะคะ ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก และอยู่สบายโดยวิถีทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือการพึ่งพาทิศทางของลมและแสงแดดนั่นเองค่ะ และเขานะคะยังเว้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ร่มเงาแก่ตัวอาคารนะคะ เรามาดูกันต่อที่การบริหารจัดการน้ำกันนะคะ ที่นี่เขาจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักค่ะ นั่นก็คือการลดการใช้น้ำ เขาจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถประหยัดน้ำได้ และการใช้น้ำจากแหล่งน้ำทดแทน ก็ยังมีการจัดทำบ่อปิดค่ะ เพื่อรองรับน้ำฝนเอาไว้ใช้ อีกหนึ่งจุดนะคะที่ให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย นั่นก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ วิธีการจะช่วยประหยัดพลังงานลงนะคะ นั่นก็คือการเลือกเครื่องปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง และเลือกใช้ความสว่างให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ เรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถทนความร้อนได้สูง ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาได้ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผนังกระจกโลอีค่ะ ที่มีความสามารถในการสะท้อนรังสีความร้อนออกจากตัวอาคารไปได้ หรือแม้กระทั่งหลังคาค่ะ ที่เขาใช้แบบที่มีฉนวนกันความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารค่ะ และจุดสำคัญนะคะที่ทำให้ที่นี่เนี่ยเป็น Eco Dealership Outlet อย่างสมบูรณ์ก็คือการจัดการคุณภาพอากาศภายในตัวอาคาร โดยป้องกันมลภาวะจากภายนอกอาคารเข้าสู่ในอาคารนะคะ โดยมีการทำระบบประตูสองชั้นสำหรับทางเข้าออกหลักของที่นี่ค่ะ อยากทราบถึงที่มาของโครงการ Eco Dealership Outlet หน่อยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์ต้องการบูรณาการความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศในการก่อสร้างโชว์รูมที่อนุรักษ์พลังงานและก็รักษาสิ่งแวดล้อม
โครงการ Eco Dealership Outlet นะคะ นับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของ Toyota ที่จะส่งความสุขแก่สังคมไทย เนื่องในโอกาสดำเนินงานครบ ห้าสิบ ปี ซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ เพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ห้าสิบ ปี Toyota ร่วมทางตลอดมา เคียงข้างตลอดไป